หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ วุ่นเรื่องวายมาแล้วนะคะ รายการที่จะพูดคุยเมาท์มอยทุกอย่างที่เกี่ยวกับวายค่ะ เรื่องที่นัทชอบสนใจหรืออยากจะพูดถึงค่ะ วันนี้นัทจะมา react นะคะ วง TREASURE นะคะ คู่ก็คือฮารุกยูค่ะ ก็คือฮารุโตะกับจุนกยูนะคะ เป็นคู่ที่ทุกคนขอมานะคะนัทก็จะมา react ให้ตามคำขอค่ะ ก่อนอื่นนะต้องบอกก่อนนะคะทุกคนคร่าวๆก็คือนัทรู้จักน้องๆอยู่แล้วนะคะ เพราะว่านัทดูว่าเป็นวาไรตี้นะคะรายการ Survivor สิไม่ใช่วาไรตี้ <laughs> เอาใหม่นะคะทุกคนเป็น Survivor นะคะรายการTREASURE Box นะคะที่ YG สร้างขึ้นมา คือตอนนั้นเหมือนกับเขาจะหาแบบว่าวงเดบิวต์ใหม่อะไรอย่างเงี้ยเนาะแบบว่าประธานก็คือ request มาว่าต้องเป็นแบบหนุ่มเหมือนแบบหนุ่มดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยเป็นวงแรกที่แบบว่า YG จะแบบว่าเน้นหน้าตาเป็นพิเศษนะคะ ตอนนั้นน่ะนัทก็ได้ดู แล้วก็มีแบบเป็นวาไรตี้ของน้องๆเองด้วยนะคะ ในปัจจุบันเนาะ TREASURE Map อย่างงี้เนาะก็รู้จักแค่นั้นนะคะทุกคนไม่ได้ว่าดูเป็นแบบคู่ชงคู่ ship อะไรมากมายนะคะ แต่ว่าวันนี้มีคนขอมา ซึ่งคู่นี้นัทรู้จักอยู่แล้ว เพราะว่าเป็นหนึ่งในคู่ที่แบบเอ้ยนัทเห็นว่าแบบมีคนชอบเยอะ จะเห็นคนคอมเมนต์คู่นี้เยอะ เดี๋ยววันนี้ก็มาลอง react ดูค่ะทุกคนว่าคู่นี้เป็นยังไงนะคะ นัทก็จะทำเหมือนเดิมนะคะทุกคนเราเข้า TikTok นะคะ แล้วก็พิมพ์ HARUKYU แต่ว่าอันนี้นะจะพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษเนาะฮารุ นี่ฮารุกยูก็ขึ้นมาเลยจ้ายอดนิยมนะคะเหมือนเดิมแล้วก็ไปกันเลยจ้ะ อันนี้นัทดูแล้ว เอาจริงปะอันเมื่อกี้นะขอหยุดก่อนนะคะทุกคน อันเมื่อกี้คือแค่คลิปแรกอะก็คือ taste การเลือกเพลงเนี่ย ก็คือดีมากแล้วนะคะ <laughs> ไม่ต้องบอกเลยนะว่าเป็นติ่งวงไหน ดีมากนะคะทุกคน และคลิปอะไรทุกอย่างคือดีมาก ดูดิสายตาฮารุโตะอะ อันนี้ก็ดูแล้ว คู่นี้เขามีโมเมนต์แบบเยอะเหมือนกันนะทุกคน
여러분 안녕하세요. 좋은 아침.
แต่ละคน
뭐야? 바지 입은 거지? 응. 여러분.
ทำไมแฟนขนาดนั้นนะดูแบบโมเมนต์แฟนมากเลยอะ อันเนี้ยคือดูแล้วแล้วนะชอบมากคือแบบว่า น่ารักมาก โอ้ โอ้อันเนี้ยตอนแบบว่า อันนั้นแบบว่าในรายการ เขาก็แบบได้ battle แข่งกันเนาะ เหมือนพรหมลิขิตอะ น่ารัก ตอนโดนแกล้งให้กินคุกกี้ใช่ไหม พวกนี้ skinship กันเยอะเหมือนกันนะเนี่ยทุกคน รูปคู่แบบเยอะแบบเยอะมาก เขิน Come on baby <laughs> อ๋อ นี่คือไปท้าเขาเล่นเกมพักใช่ไหมผังมือ อืม อันนี้ก็ดีอ่ะ
안녕, 안녕. 아니 여러분 저 박종달
คิมรูโตะคิมรูโตะ น่ารักอ่ะ คู่นี้นะคะหลังจากที่นัทได้ไปส่องดูแล้ว <laughs> ที่เห็นนัทแบบว่าเงียบๆยิ้มยิ้มไม่ใช่เลยนะทุกคนคือชอบแบบว่าคู่ที่แบบเป็นสไตล์เนี้ยสไตล์แบบว่ามองยังไงก็แฟนอะคือสังเกตเลยว่าแบบคนตัดคลิปอะสายผลิตทั้งหลายไม่ต้องแบบว่าเสียเวลาชงอะไรมากอะเพราะแบบว่าโมเมนต์เยอะมากคือแบบแทบจะไม่มีโมเมนต์ซ้ำกันเลยอะแต่ว่าคู่เนี้ยนะสังเกตเห็นหลายรอบแล้วเขาจะแบบว่าชอบอยู่ใกล้กันชอบแบบว่ามีแบบว่าความแบบจับนู่นจับนี่จับหัวอะไรกันหลายอย่างอะเหมือนซีรีส์เรื่องหนึ่งนะทุกคนเหมือนแบบว่านางเอกจะมีความแบบโก๊ะโก๊ะน่ารักนางเอกจะแก่กว่ามีความโก๊ะโก๊ะน่ารักส่วนพระเอกจะมีความแบบเด็กกว่าแต่เป็นพระเอกที่แบบคลั่งรักที่แบบดูแล้วแบบเอ็นดูนางเอกที่แบบดูไปยิ้มไปอะไรอย่างเงี้ยดูแบบมีความมโนไหมแต่มันน่ารักมากอะพอดูแบบดูเพลินมากคือแบบนัทชอบคู่ที่แบบเป็นสไตล์นี้อยู่แล้วดูยังไงก็แบบดูเป็นแฟนแบบเขาจะมีความอยู่ใกล้กันอยู่อะไรกันตลอดแล้วพอเห็นแบบว่าไปดูรายการต่างๆแล้วคนคอมเมนต์คู่นี้เยอะมาก มันก็น่าคอมเมนต์แหละ เพราะว่าเขาจะอยู่ด้วยกันตลอดตัวติดกันตลอดโดยรวมก็คือชอบนะคะทุกคน ถ้าเกิดคลิปต่อไปนะคะ อยากให้ทำใครนะคะ ในวง TREASURE ก็ได้หรือว่าวงอื่นๆของเกาหลีอะไรอย่างเงี้ย หรือจะเป็นจีนไทยอะไรแบบได้หมดเลยนะคะ ก็พิมพ์คอมเมนต์บอกกันมานะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ทุกคนคอมเมนต์มานะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบาย